เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE 150 นะครับ ปี 2022.23 นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะ ชุดสีสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานเลยนะ เป็นสีน้ำตาลเทานะฮะ รถสวยมากๆเลยนะ คอนโซลยังดำๆอยู่เลย คันนี้เดิมๆเลยนะฮะ จากโรงงานนะ ได้ท่อเดิมนะฮะ ไฟหน้า LED นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะ รถใช้งานน้อยมากๆนะ ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะฮะ ระบบไฟติดครบนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ พวกรอยขีดข่วนอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับ เครื่องข้างเดิมนะครับ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์ที่ 7,100 โลนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมนะเงียบๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องนิ่งๆเลยนะ ไม่มีดังควันไม่ไหลนะครับ รถพร้อมขับขี่ใช้งานนะครับ คันนี้นะฮะเปิดเสนอราคาขายเพียง 45,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย